มีนกรกฎพิจิก มิถุน ตุล กุม 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2567 นี้ต้องบอกเลย หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย อะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปอะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตอะไรที่มันเป็นความทุกข์กายความไม่สบายใจจะหมดสิ้นไป1 ถึง 15 ฟ้าใหม่ดวงชะตาสดใส happy กว่าเดิม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยหากช่วงที่ผ่านมาการงานติดขัดธุรกิจติดขัดนะต้องบอกเลยว่า 1-15 พฤษภาดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปอะไรที่ติดขัดมันถูกขจัดไปหมดนะดวงชะตากลับมาฟื้นฟูกลับมาดีขึ้นนะผลบุญทำงานแต้มบุญทำงานแล้วนะคะอะไรที่รู้สึกเหนื่อยล้าอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจหมดสิ้นไปแล้วดวงชะตาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะมีสิ่งดีๆเข้ามาธุรกิจการงานก้าวหน้าการงานมั่นคงนะถ้าทำงานอยู่ก็มีโอกาสว่าอะไรที่มันติดขัดพ้นไปธุรกิจที่เคยติดขัดพ้นไปนะเป็นช่วงเวลาที่ดวงเปิดดวงเจิดจรัสนะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต้มบุญทำงานแล้วนะการเงินหากเคยติดขัดต้องบอกเลยหมดสิ้นไปแล้ว 1-15 พฤษภาคมนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาแต้มบุญทำงานผลบุญทำงานโชคลาภมั่งมี นะ แล้วก็ต้องบอกเลยมีโอกาสหมด หนี้ได้ปลดหนี้ได้ทำให้ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยในเรื่องของความรักหากเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต้องบอกเลยความสัมพันธ์ไม่ดีจะจบไปจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีและเป็นคู่บุญคู่ส่งเสริมดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีมาทดแทน ดูจาก ดวงชะตาตรงนี้ต้องบอกเลย 1-15 พฤษภาคมนี้นะ มีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมดวงชะตาเหมือนได้เกิดใหม่ทั้งเรื่องของการงานการเงินธุรกิจและก็เรื่องของความรักเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือถ้าเกิดว่าบางคนบางคู่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันอะไรต่างๆดูเหมือนจะกลับมารักกันมากกว่าเดิม นะมีการเคลียร์ใจกันมีการปรับความเข้าใจกันแล้วเหมือนกับว่าได้เริ่มต้นกันใหม่นะแล้วความสัมพันธ์จะดีมากกว่าเดิม 1-15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ใครรับคำนายนะอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ